วันนี้หวานอยู่ที่ BFC Dental นะคะ วันนี้เนี่ยหวานจะมาทำอะไรเนี่ย มาดูกันเลยค่ะ ก็อยู่ที่ห้องตรวจกับคุณหมอแล้วนะคะ ก็ปัญหาเนี่ยก็คือหวานอะจัดฟันมาแล้วสองรอบแต่ว่าไม่ได้ใส่ชิ้นงานนะคะ ก็เลยไม่ได้เมนเทนฟันตัวเองก็วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาปรึกษากับคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอสแกนฟันให้
ก็ในส่วนของเคสนี้นะครับก็คือของคนไข้เนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องในส่วนของฟันที่มันยื่นออกมานะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์เนาะแล้วก็ฟันหน้านะครับในลักษณะเลยมีฟันสบลึกนิดหน่อยแปลว่าฟันบนกับฟันล่างมันค่อมกันนิดหน่อยนะครับก็ระยะเวลาการรักษานะครับก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบ เดือนโดยประมาณนะครับในการรักษาทั้งหมดแล้วก็ในการรักษาก็จะมีการตะไบฟันหรือกรอฟันเพื่อเปิดช่องว่างเพื่อให้ฟันเนี่ยมันสามารถถอยไปได้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับ
วันนี้ก็มาสแกนฟันเป็นวันแรกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าหลังจากที่สแกนฟันจัดฟันแล้วเนี่ย ฟันหวานเนี่ยจะออกมาเรียงสวยเหมือนเดิมไหมค่ะ